สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ช่องเวสตูดิโอวันนี้พี่มาได้ของเล่นมาสองอย่าง
เฮ้ย มาจับหน้าทำไมหรอเป็นไร
มาที่เรือหลวงนะครับพี่มาซื้อร้านนี้เลยเป็นร้านใหม่
เป็นไรอ่ะ
นี่นะครับ
ทำไม
อยู่ที่เรือหลวงที่จังหวัด
พี่เหรอ หอบก่อนเก็บก่อน
ที่ว่า เรือหลวงจังหวัดชื่อว่าเรือหลวงจังหวัดชลบุรีนะครับ
อืม อาไป มาจับหน้านี้หน้าเป็นไรอ่ะ
อย่าลืมถ้าทุกคนมานะครับจะเดินผ่านทางนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูร้านนี้กันได้นะครับ
ไอ้ภู มาจับ ว่าเป็นไรอ่ะ
นี่นะครับของเล่นเพียบมากทุกคนเห็นไหม และนี่คือรูบิกนายอินนะครับรูบิกที่สวยมากแล้วก็ตาวะลายมาก
ตั้งกันหมดเนี่ยทางร้านอ่ะยังไม่เข้ากันเลยมาที่บ้านเลย
ที่จะมารีวิวอีกอย่างหนึ่งคือลาโต้ลาโต้ครับ ลาโต้ลาโต้มีไฟ
รู้ก็ไม่รู้จะซื้ออะไร
ไป ที่ยานวัดอะราคาเจ็ดสิบเก้ามีไฟแต่ที่เนี่ยราคาสี่สิบ บาทถ้วนมีไฟนะพี่จะเล่นให้โชว์ พี่เคยรีวิวไปแล้วอยากให้รีวิวดูนะ
พอแล้วเดี๋ยวบ้างอ่านหมด
โอ้ยอย่าเลิกสิ
เอ๊เก็บไว้ เอา ไว้ไปเล่นบ้าน เดี๋ยวทานหมด
นะครับ ใครมาอย่าลืมมาซื้อร้านนี้นะครับของเล่นถูกมาก นี่ครับซื้อได้เลย
เรียกกู เรียกกูอีก
นะครับซื้อได้เลยนะครับอย่าลืมมาซื้อกันนะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ